ดีครับพวกผม Risaga Kojima นะครับวันนี้ในเกม City You นะครับกับ part ที่ ยี่สิบหก นะ อันนี้เปลี่ยนมุมของการนั่งเล่นนะ เป็นมุมซ้ายแทนนะครับ โอเค ก็ที่แบบไม่ไม่แบบไม่ว่างมานานอ่ะ ก็คือติดเรียนนะครับ ไม่ก็ติดงาน โอเค นะครับ <coughs> พอดีผ่านมาวันช่วงวันตรุษจีน จะบอก เอ่อ quest ดีไหม <coughs> ก็ไม่สบายได้นิดหน่อยนะครับ quest วันตรุษจีนบอกดีไหม หรือไม่บอกดี เพราะว่ามันผ่านมาแล้วอ่ะ หรือว่าวันนี้กรรม วันนี้วันที่สิบเก้านะ น่าจะเป็นวันตรุษจีนวันที่สิบเก้านะ ที่โรงเรียนเขาก็จัดงานด้วย โอเค กรรม งั้นเรามาดูของแลกเปลี่ยนนะครับ ของใหม่มาก็คือนี่ แล้วก็นี่ นี่ นี่ มันจะมี quest ให้นะครับ แล้วก็กดตกลงไปเรื่อยๆเลย แล้วก็ไปหาคนที่บอกนะ มันจะมีแถวเนี้ยนะ แต่ผมทำไปแล้วอ่ะ เออ quest นะครับ ก็ดูจากตรงเนี้ย แถวๆเนี้ย คุณก็จะเห็นอ่ะ เออ มันให้ไปหาใครบ้าง ที่ไหนบ้าง คุณก็ลองไปเดินเดินหาหาเดี๋ยวก็เจอนะครับ โอเค มันไม่ยากหรอกครับ โอเคนะครับ ส่วนของ ก็อันนี้ก็จะมีของเปลี่ยนใหม่ก็คือเป็นประทัดแทนหมั่นโถนะครับ อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ของเก่า ของเก่า อันนี้ของเก่าหมดเลย อันนี้ของใหม่เหมือนกันนะ แต่ว่าหายากนิดนึง เพราะว่าใช้ประทัดหกดาว ห้าอันน่ะ ถือว่ากินตังเกือบแสนเลยนะครับ ก็เยอะอยู่นะ ใครที่แบบได้มาแล้วเนี่ย ดูได้เลยว่าฐานะเป็นยังไงนะ นี่ครับมันโถ ไม่ มันโถไม่ต้องหาจากอันนี้ ทำ quest อะได้เลย ทำสาม quest นะครับ ไม่ใช่ quest เดียวได้ quest เดียวได้ก็ได้แค่อันเดียวอะ แล้วก็แลก อืมนะ เดี๋ยวขอเก็บขยะแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับ เก็บเสร็จแล้ว ขอไปดูเพจ City You หน่อยนะครับ แป๊บเดียว แป๊บเดียวนะ พอดีว่ามีของมาใหม่นะ อัปเดต นี่ครับ เดี๋ยวไปดูว่าฟรีหรือไม่ฟรีนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใช้เงินยูหรือใช้เงินโก อืม ปกติ วาเลนไทน์ แต่ผมเห็นหมวกของ เออนี่ครับ หมวกเนี่ย หมวกแรคคูน ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะ เดี๋ยวก็ต้องหาเอานะ โอเค อัปเดต เอ็น พี ซี โอตาคุแมรี่ ดิเซเตอร์แจ็ค งั้นผมไปหา ไปหา เอ่อ ลินอาก่อนที่เพจอารีนานะครับ ลินอาอยู่นี่ โอเค channel สอง ไม่มีคนอ่ะดีนะ เพจผมก็ไม่มีแล้ว พอดีหมดอายุนะ ไม่ได้เล่นนานด้วย บอกว่ามีของมาใหม่ นี่ครับ ของใหม่ เหรียญโคลอสเซียม ห้าสิบอัน ถือว่าเยอะนะ ต้องแบบไปสู้สัตว์ห้าสิบครั้งอะที่โคลอสเซียม ก็คือ อืม ที่นี่ครับ โคลอสเซียม เออ จะว่าไงดี โคลอสเซียมคือที่เนี่ย งั้นคนน้อยไปได้ เดี๋ยวพาไปโคลอสเซียมนะ เนี่ย โคลอสเซียมอยู่ตรงเนี้ย ตามพิธีเวทมนต์นะครับ แล้วก็จะมีคุณเอลิเก้นะ แล้วก็กดไปเรื่อยๆเลย แล้วก็นี่ครับ โคลอสเซียม จะมีถึงเลเวลเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะห้าสิบแล้วมั้ง ก็นี่คือคนที่ผ่านนะครับ มากสุดก็ยี่สิบเก้านะ มีถึงอันดับสิบ แต่ผมได้สักประมาณสิบสองแล้วมั้งนะ สัตว์เลี้ยงยังไม่เก่งพอ อืม งั้นจะถามดีไหม คนฟิลิปปินส์ผมคงถามยากหน่อยนิดนึงนะ เพราะว่าไม่ค่อยรู้ภาษาด้วยนะ ภาษาฟิลิปปินส์อะ แต่เขาพูดอังกฤษนะ ไปหาด็อกเตอร์แจ็คที่ shopping mall ก่อนนะ channel สาม โอเค ด็อกเตอร์แจ็คคนไหน คนนี้ โอเค มีอะไรนี่ ดวงตาใหม่ อ๋อ นี่ดวงตาใหม่หรือเปล่า หรือเปล่า ยังดูไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวขอถอดแว่นตาก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวใส่ชุดให้มันเหมาะก่อน มันน่าจะหมดเทศกาลตรุษจีนแล้วล่ะครับ ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวขอใส่ชุดให้เหมาะก่อน โอเค แค่นี้ก็เหมาะละ โอเคนะครับ ดวงตาใหม่คือดวงตา ไม่มีเขียนว่านิวนะ น่าจะเป็นอันนี้ อันนี้คงไม่ใช่หรอกมั้ง เพราะว่าเห็นมีคนใส่เยอะมากอะนะ ตาเนี่ย แต่ก็เป็นไปได้นะ ดวงตาใหม่ นี่ครับ หมวกและคุณที่ เอ็น พี ซี เมย เดี๋ยวไปดูด้วย ผมว่าไม่นี่ก็นี่แหละครับ ดวงตาใหม่ เพราะว่าดูจากตาแล้วตามันไม่ตีเกินไปอ่ะ เออ ไม่ใช่ตานี้ครับ ตาเนี้ยน่าจะเป็นตาใหม่ ชื่อตาก็ดวงตามะปรางนะครับ งั้นไปดูที่ เอ็น พี ซี เมยก่อนนะครับ ก็คือ เอ็น พี ซี ยักษ์ที่วัดยักษ์ใหญ่นะ ไล่ยักษ์เล็กนะ อันนี้คำนี้พูดยากเหมือนกัน เป็นคำแบบ คล้องจองอะนะ ไปฝึกพูดกันนะ พูดผิดแบบ ต้องไปกลับไปพูดใหม่ช้าๆนะครับ จะค่อยเร็วขึ้น ถึงจะพูดได้นะ โอเคนี่หมวกและคุณ โอ้โห กินไปตั้งสามสิบ เครื่องลายทอดง่าย เครื่องรางเหรอ อ๋อ ใช้สิบอัน โอ้กินทั้งสามสิบอ่ะ เยอะนะ สิ่งที่ผมอยากได้คือไอศครีมหวานแหววนะ งั้นขอหมวกและคูณก่อนละกัน เอาของเต็ม ต้องขายแล้ว อืม มันมีแต่ของแพงๆอ่ะ ไม่น่าขาย อืม ขอสักห้าสิบ เออ งั้นผมขอขาย หมวกลายชมพูแล้วก็หมวก หมวกลายนี้นะ <coughs> โอเค แค่นี้แหละ นะครับ นะแล้วก็จะมีของมาอีกนะที่ เอ่อชุดเพนกวินดูแล้วแล้วก็ชุดสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะครับที่โอตาคุแมนอากิฮาบาระเซ็นเตอร์นะ โอตาคุแมนก็ <coughs> อากิฮาบาระนี่ครับ รีบไปหน่อย โอเคมาแล้ว แลกโหวตเหรอ เกมนี้ผมก็จะเลิกเล่นแล้วนะขอบอกไว้นะครับว่า เออ จะเติมเงินคงเติมยากเลยแหละนะ เพราะว่าช่วงนี้สะสมเงินด้วยช่วงสะสมเงินนะ นี่น่าจะเป็นหมวกใหม่นะแต่ก็สวยดีหมวกแมวปีศาจ อืม หมวกกอง งั้นผมขอไปตอบดีกว่านะ เดี๋ยวค่อยตอบทีหลังนะอันนะ นี่ครับเป็น เซตของแมวปีศาจ อ๋อ ของน่าจะมีแค่นี้เลยเหรอครับหมดแล้วคุณแล้วผมไม่ได้แลกเลยลืมเลย ใช่ไหมนี่ กำเลย งั้นเดี๋ยวไปแลกก่อนนะ โอเคนะได้แล้วหมวกและคุณ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง นี่ครับหมวกและคุณ มันเหมาะกับชุดไหนนะ ชุดนี้หรือเปล่า ใส่นี้ไว้ก่อน ดูแล้วไม่ค่อยเหมาะนะครับตรงหางอะ โอเค นะใครอยากได้มาแลกที่วัดยักษ์ใหญ่นะ แลกกับ ยักษ์เมยนะครับแค่นี้แหละครับจบนะ โอเคกลับบ้านก่อนเหนื่อย พอดีแบบไม่ไม่ได้แคสเกมมาหลายวันก็แบบ ไอ้ character นี่แบบคิดไม่ออกเลยว่า character แบบ เป็นยังไงนะ ลืม character ตัวเองเลยนะ ก็ cast ทางนี้ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนด้วยนะ แล้วก็ quest จีนเนี่ย บางทีคลิปคลิปมัน fail อ่ะอ่าแล้วก็อัดคลิปแล้วมันค้างอ่ะมันลงไม่ได้อ่ะครับ ก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับโอเค อันนี้วาเลนไทน์กิจกรรม อ๋อ เป็นแนะนำตัว โอเค คงหมดแล้ว แค่นี้แหละครับ แล้วก็อันนี้ อืม น่าจะเป็น เอาไว้เป็นคลิปวาเลนไทน์แล้วกันนะ แต่ไม่รู้ว่าจะทำหรือเปล่านะ โอเค งั้นวันนี้ ไว้แค่นี้แหละครับ ขอลาแล้วนะนะ พบกันใหม่กับคลิปต่อไปครับ ขอบคุณที่รับชม มาจนจบนะครับ สำหรับวันนี้ขอลา พบกันใหม่ กับคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย ลิ้นพันกันอีก